กูทีคาดา
ร้อย
คาดาคาดานะ
สุดท้ายพี่น้องเอ้ยมาถ่ายคลิปซื่อๆครับมื้อ แต่ว่าเฮาน่ะมาแต่บ้านย่าแต่ตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วล่ะพี่น้องนางก็อยู่นำสองสามชั่วโมง
ตอนเที่ยง
เพราะว่าเขา บ่มีเวลาเบิ่งนางเนาะ
มาอยู่
นางน่ะอยากอยู่อยู่พ่อกับแม่บ่มีเวลาเบิ่ง เพราะว่ามาอยู่เรือนเราก็ยัง ใช้เวลาตั้งเอาเจ้าของอยู่เนาะเพราะ มันสิบ่มีสมาธิหั้นนะพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือสิบ่เข้าใจดอกเนาะว่า ว่า เออ ใช้เวลาตั้งเอาเจ้าของเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิบ่มีสมาธิเนาะเว้าง่ายๆค่ะ ตอนนี้ก็ให้อยู่นำซุมอยู่นำซุมเราไปก่อน เพราะว่ามาอยู่ได้แต่ บ่เฮิงนะพี่น้อง ได้ของเมื่อ <laughs> คนมาฮู้ว่าเสื้อผ้าเลย เต็ม ออกมาเลย โอ้ย ลูกเล็กลูกเล็ก ให้เขาไปโลด ที่แรกนางก็อยากมานอนอยู่นะเฮ้ย แม่ถามแม่ว่าให้นอนอยู่บ่แม่ส่ายหัวน่ะ ส่ายหัวอีแหละมาว่าคืนนี้ก็บ่ให้มานอนฮะ ลูกน่ะอยากอยู่อยู่แต่ว่าพ่อแม่เขายัง หนาเนาะ
น้าน้องมินนี่คือดาว
มองแต่แค่ดู
ไปค่ะไปแล้ว
เมื่อเมื่อไหร่
แต่ว่าคือบ่เห็นโลด
นะ ถ้าเมียนทางหนาเจ้าบ่ได้บ่เคย เปล่า
นักก็
มือเงินคนมันหนาวมันได้ของข้า ไม่นักเด้
นักเลยของไปจ้ะ
ขาย
ทีแรกก็สิมานอนนำพ่อนำแม่สุดท้ายก็ไม่ได้นอนเพราะแม่เธอไม่ให้นอน
ไป
เอามาไปอยู่
ไปพี่น้องเมื่อ เราก็ลงมาหมู่บนเนาะอยู่บ้าน
พี่น้องเมื่อ น่าว่า
อยู่บ้านนาวะ
ว่าวุ่นไผ
บ้านพ่อศิลป์ อยู่บนน้ำปู่นี่ปู่ไปแผ่มือ ฮักแหวนดงลงเลย ก็ต้องใช้เวลาพี่น้องแล้วก็ขอบใจ เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะที่เป็นห่วงเป็นใย ดีใจนำ
เนี่ยได้ดอกวันนี้แล้ว
ดอกอันนี้งามอันนี้เลย เอิ้นดอกอันดอกกระรวย
ก็รวยนี่ก็มี
ดอกกระเล่า
ดอกกระเล่านี่ก็มี ก็รวย
ใช้เวลาพี่น้องเอ้ย
ดอกกระรวย
ขอบใจสุขุสุคนเลยนะที่เป็นห่วงเป็นใย คอมเมนต์กันเข้ามานะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางตอนนี้ก็เปื้อนแล้ว
ข้างน้ำจะ เพื่อนเรา
แต่ละมื้อก็ต้องมาให้กำลังใจพ่อแม่ แต่ว่าบ่ได้มานอนนำก่อน
ถ้าทางเปื้อนร้ายก็อาจจะบ่ได้มา
ไปทางเพิ่นหลายก็สิบ่ได้มาตอนนี้ก็บ่ซินสิพาลงแทกทาง
ทางนี้ต้องเป็นของเรา
ทางนี้เราจองแหละ บ่ซิน
ทางนี้เราไม่จอง
เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง เบิ่งกันไปนี่ล่ะพี่น้องเอ้อ ลงไปบ้านก่อน สิเมื่อนำบ่
นั่นมันเร็วมันเด็ก
จะถามแม่เจ้าว่าแนวใด ย้อยถามแม่อีร้อยว่าแนวใด
ถ้ามาให้นอนบาบา
<laughs> อีร้อยอยากนอนอยู่ซะ ฮะ อยากนอนหรืออยากนอน เว้าได้ไหมลูก
นี่ นี่
ไปก่อน อยากนอนอีร้อยอยากนอนถามแม่โต๊ะกับแม่โต๊ะนอน เส้นทางประเทศลาวสุดยอด
ที่ไหนไหนได้
ยอดโหดยังลูก
ที่ที่ละลาย
โอ้อยู่ในเฮือนไปสิไปนาว
เพื่อนจะได้คือเก่า
ประมาณสองสามชั่วโมงนี่แหละไปอยู่กับพ่อแม่ไปเนาะ
ว่าแม่
แต่ใครนะเว้ยมันบ่ใกล้กันเลยเนาะบัดนี้เนาะไปมาหาสู่กันก็สบาย
ว่าแม่แม่ไปเจอ
โอ๊ยต่างว่าเอาแท้ มันสิเป็นพ่อใหญ่สิ
ไปแต่ทางมันตรง
สวัสดีปะลุงนะ
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ใช้สมาธิในการขับรถพี่น้องเอ๋ยอย่าประมาทเนาะเพื่อความ ปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ลูกหลาน
ลูกกับหลาน
มันต้องไม่ประมาท
ลูก ลูกกำลังจะเกิด พี่น้องจ๋า
นี่ นี่นี่นี่
เอาเห็นคอมเมนต์เข้ามาว่าน้องสลาเลยเสียงเอ้ยออกมาดู
น้องยังบ่มาพี่น้องเอ๋ย
เอาเลยแต่ยังบ่มาบ่
แม่นเราปล่อยแล้วปล่อยไป ห้าหกเดือนแล้ว บ่ได้กินยาคุมน่ะนะแต่ว่ายังบ่ทันมา ไปเรื่อยๆพี่น้องไปตามธรรมชาติเนาะมายามใดก็ยามนั้นบ่มาก็ยังสองคน
มายามใดก็ยามนั้นเนาะ
ไปแค่มีเนาะ
ว่า เอาอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันยังบ่ทัน เพิ่นบ่มีบุญต่อเฮาว่าจังได๋ <laughs> ว่าสิเว้า เฮาก็ปล่อยแต่โดนแล้วบ่ได้กินยาหลายเดือนเติบแล้วก็ แต่ยังยังบ่เห็นเนาะก็รอลุ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง แต่ว่ามินนี่นะแนะนำให้เฮาไปตรวจ ไป ไปตรวจเลยๆแล้วก็ท้องใหญ่ขึ้นว่าซั่นแม่ติง ทางก็อีร้อยเห็นไปก็ลูก
ไปแคท
หันหน้ามาก่อน
ไปแคท
ไปแค่ท้องใหญ่บ่ เราไปตรวจเลยเลยบ่
ไปได้เลย
แล้วท้องใหญ่ โอ้ย <laughs> ลูกข่อย
ปีไก่
ตามนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย หลายๆเองได้ตั้งแต่มื้อแต่งงาน มื้อแต่งที่แรกเลย แต่ตอนนั้นเขายังบ่พอเนาะ ตอนนี้ก็หนาวมากเลย ลมเดียว มันตกนิด ไม่ลม มันเย็นดิ ไอ้มันแจ้งมาแล้วทาง
วันนี้ร้องเพลงนะ ปะวง ปะวงปะวง
สะกงงงสะกะกงงง
ฝนตกพื้นดิน แต่เอามาแค่นี้บ่ บ่แหวกกระชาก
รู้ไงดอกว่าแก
อ๋อ
เป็นตัว
แล้ว
จะว่ายังสิ
เออรอยัง
อ่า
โหดกว่าค้าไปเนาะ
โอ้โหขาไกลนะ
ไปติดพ้นอยู่เอื้อนใหญ่เนาะ
สามสี่ชั่วโมง
ใช่ใช่ใช่
ทางไหนมา
ที่แรกว่าสิ
อยากได้มา
บ่ไม่เอาแล้ว
บ่แวเอาล่ะ แม่โทรนำ
ยันจะบ่ไม่เอาหรอ
แม่โทรนำบ่ให้ไปเอา
บอก
ยันน่ะสิป้าไว้บ้านปักเลย
ไว้ อย่าดีอย่าไว้ อย่าไว้
เจ้าที่เขาก็ยังลอย ย่าอีลอยไปใส่ ว่า ย่าไปใส่ คือบ่เห็นย่า
ได้ยินได้ยินยาโนดมันว่าเออยาโนดมันว่า อันแม่แม่เรียกไปหาหน่อไม้สัมปทานในดองในดองสิมา
ไปบอกแล้วว่าให้ไปหาเราบ่ไป
เอ้ย เดินไปหาหน่อไม้ ไปหาเสียหน้าแล้วไปไกล
นะก็น่า
เพื่อนกันว่าว่าอยู่ว่า
โอ้ยอ่ะเป็นแบบ ลูกเนี่ยอย่างเงี้ยลูก แค่นี้
สุดท้ายน้องมินนี่ก็ไม่ได้นอนกับพ่อกับแม่ เพราะอะไรกดส้มคลิปนี้เลยจ้าป้าลู เอสซีที่น่ารัก ช่องนี้
มันมาแล้วมันได้ของข้าจะมี ยัง
พี่น้องได้ยินเสียงลมบ่
โอ้ ใช่ ใช่ ขอบคุณแอปเปิ้ลวันนั้น แอปเปิ้ล ตาม ต้องแดง
ฮอดบ้านแล้วเนาะ
บ้านนะ
บ้านนาโมงน้อย
โอ้หน่อยเลย บ้านน้ำน้อย หมอมันยืนหยอกกัน
มาหยอกกัน
มายืนหยอก มันน้ำน้อย
ฮะก็บอกป้าดำว่าสิไปนอนบ้านปังเขา เกิดอะไรขึ้นน้องมินนี่ไม่ได้นอนกับพ่อแม่เลย
เป็นหยังคือบ่นอนกับพ่อแม่
แม่นั่งให้นอนนำ ไหลขากลับบ้านหลังสีเขียวด่วน
เอ้า
ไปมันกันนอนเล่นเฉย ไปมอมอก็
สบายดีพี่น้อง
มอก็ลงแต่รถเลยได้พลัง พ้นบริตกที่ทางนั้น
โตก็แล้วแต่อยู่บ้านน่ะไม่พวก
จุดเสะเบอร์เดียวนี่นะ
แหงอยู่
สบายดีพี่น้องฝนแห้ง
หนาว
อยู่แล้วคิดฮอดประดามมาเลย คือกลับไป
ขึ้นฮอดขอเลยขึ้นมา
ป้านนี่แลนไปบอกลุงว่าลุงฮิปเมื่อเบิ่งวันปังกันเด้อ
เจ้าอยากขึ้นฮอดขอเด้อบ่
เจ้าอย่าคิดฮอดใครเด้อ
ว่าซาน
ยังแหลนมาหาเขาคืนเลย ไปจะก็ได้ส่งงานแทนนะ
แล้วส่งเสือมามีตัวงาม
อืม
มีแต่กางเกงยีน
อยู่บ้านปังนะ
เนี่ยใส่ธงมันก็แต่งเครื่องถาและห้องอ่ะห้องแม่โทรไปให้มาแบเอาห้องที่แรกว่าสิมาเลย ป้าโม
อ้าวมันคือไปเอามันใช่ไหม
เอาแม่มันโทรไปเอา
เอ้า
พี่น้องจ้าห้องนี้เฮากับซีเดล่านะพี่น้องจ้า
คือลาไว้แทน
อีแกงน้ำใหม่ต่ออันโทรมาบอกกันยังก็
คือลาไว้เนี่ย
หัวถ่ายตะเกียขี่รถมา
อะไรน้อย
อันโทรบอกกันร้อย ห้องพ้นตกเนาะ อยากกินแกงหน่อไม้ มันเราบอกงานมันไปหาหน่อไม้พลัง นายดองยังไปหาหน่อไม้ได้นี่นะ ถ้าเรามามาก็จะไปเห็นร้านแล้ว <laughs> แต่ก็บอกแต่เรา
คือว่าม่วงไปแม่ฝางแม่มันเนี่ย
เอาง่วงยัง
เออหูก่อนใส่หูนี่ยุ
น้องโซนะ
เดี๋ยวเอา
ใส่หูก่อนเอาดิ
พ้นตกข้างนอกว่าเขาเจ้าพาออกไปเลย แล้วก็เมื่อเลยไปละพี่น้องบ๊ายบายอู้ยผักกระแยงค่ะนะ
ใบมันจะออกแล้ว
หน้าห้าวเห็นกันใหญ่กว่านี้เจดำ
บ่ใหญ่แล้วเนาะเฮ้ยดำ